สวัสดีค่ะทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในรายการอะไรฮะ Studio Team Gamer นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นคนเดียวตัวละเกียรติคนเดียวเลยครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวละครใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้กันนะโอ้โห นี่โอ้สาวอกเล็กเนี่ยแต่ก็ใช้ได้นะผมชอบคนชอบอะไรอนิเมะนะครับผมก็จะมา เย้ก็มีอะไรน่ากลัวแล้วใช่ไหม
I see you.
พ่องอ่ะ I see you พ่องอะไม่เอาไม่เห็นเจ้า I not see you เกนะเกนะ เป็นที่เหรอโอ้สวัสดีครับแม่มึงวันนี้ก็ไม่มีใครมาเลยก็ร้อนชิบหายเลยฮะ โอ้นึกว่าลงได้ โอ้สวัสดีครับแม่มึง ทำไงเนี่ย โอ้ยจริงๆมันหลอกขนาดนี้เลย มันหลอกขนาดนี้เลย ต้องมีเพื่อนร่วมทางฮะคือ นี่ฮะ เฮ้ยโย ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมใช่ไหม มันดูอะไร น่ามึงกลัวมากเลยนะได้ว่าไหม ไหนว่าไหม น่าไว้ไหม ขี้ จะตามฉันมาได้ไหมนาย ไอ้นี่ก็ติดศพจังเลยเราดูศพดูศพดูตรงนี้ ย่อ เราจะเปิดประตูได้ เราจะเอาหมอมาด้วยหมออยู่นะหมอนี่
Here, have a med kit.
ดีมากเลยจริงๆนะ ฉันจะ
I
โอ้
Pardon me.
see you.
ไอ้ตียูไอ้เหี้ยไม่เห็นมึงมึงอยู่ไหนยังไม่เห็นมึงเลย ไฟเอ้ย ไม่ได้ คุณต่อฮอร์โมนช่วยเล่นกับผม นะ
Hello, Dr. Freeman.
ครับสวัสดีครับ ทำไงนะเปิดไปได้ด้วยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ เอาจริงดิเอาจริง น้อยใจ เธอค่ะโอเค คนดีโอเคไอโอ้ ย่อย่อย่อ โอ้หมอช่วยกันด้วย
I'm sorry, Freeman.
ไว้มึงช่วยกูไม่ได้อะช่วยตัวเองก็ได้วะ ฉันก็ช่วยตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมทำการรีโมทปุ๊บ
I
Sorry.
see you.
เฮ้ย I see you เฮียอะไรไม่เห็นมึงเลย อยู่ในตัวก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะแน่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Let me get out of your way.
แน่นอนสิครับอยู่หลายคนไม่น่ากลัวอะไรหรอกฮะ อุ้ยเยอะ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 หมอช่วยด้วย
Take this med kit.
เยี่ยมมาก no ดูตัวเองก็ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคือภาพลวงตาใช่ไหม มันคือภาพลวงตาใช่ไหมใช่ไหม yeah ใช่ไหมใช่ไหมมันคือภาพตัวใช่ไหม มันคือภาพลวงตานะเพื่อนใช่ไหมเพื่อน มันคือภาพลวงตา เราจะพบล็อกนั่นแน่ตอนนี้ อุ้ ย
Sorry, Freeman.
มาได้ไงนะฮะ ว้าว พวกเจ้าต้องไปก่อนนะฉันให้นายไปก่อนนะฉันก็เกรงใจ
Well, Gordon Freeman. And about time, too.
ใช่แล้ว ฉันก็ต้องฟรีแมนเองนะทำไมล่ะ
Sorry.
เออดีมากฉันนายขอโทษฉันดีมากเลยนะ ฉันก็โกเป็นเหมือนกันนะ นายทำไมทำอย่างนั้นล่ะนายฮะ แสงไฟเย่ อย่าง นั้น
Waiting for somebody?
เย่ somebody ใช่แล้วอัน ฉัน เดี๋ยวนะ ฉันเป็นนี่เหรอ มันนี่ฉันไม่ใช่นะ ฉันคิดว่าทางไหนดีถูกต้องที่สุดนะ ทางนี้ก็ไม่ใช่นะมันจะตันด้วยเลยนะ คนก็เยอะไปฉันก็เกรงใจพวกมันอยู่ด้วยนะแล้วนี่อะไรเนี่ย ว้าว อันนี้อะใช่แต่ต้องรีมุกก่อนนะ และคือทางที่ถูกต้องเรา ไปเลย ไปเลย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 ชิคกี้พายอ๋ออ๋ออ๋อ
Gordon Freeman.
แน่นอนต้องเอาสองตัวนี่แหละ
Sorry, Doc.
โอ้ยสามสองตัวพอสองตัว
I see you.
ฉันเหมือนคุณจะเห็นฉันนะไอ้สีอยู่ใช่ไหมล่ะ ฉันไปได้นะ แต่
Let me get out of your way.
ไม่มีอะไรควาย
I see you.
นี่เป็นแค่ภาพวาดใช่ไหม เอาเลือกฉัน หน่อย
Here, patch yourself up.
Thank you very much นายเป็นพวกฉันใช่ไหม มาหาฉันหน่อยสิเยี่ยมเลย จีแมนไม่ต้อง ดีมาก เอาเลย
Ah, Gordon.
มันคือภาพลวงตาเหรอฉันงงมากตอนนี้ มันคือทางออกอะ exit เอาไงดีอะ ฉันเป็นหมอฉันไม่เป็นหมอนะไม่ใช่ทางออกคือเป็นอย่างนี้เหรอ ใครก็ได้ให้คำตอบฉันทียังไงต่อแล้วเนี่ย อ๋อ ที่เราออกมาเป็นอย่างนี้อะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะมีอะไรบางอย่างด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย แต่เวลามันไม่เดินเลยทำไมเนี่ย ฉันงงเหลือเกินกับทางบ้าๆเนี่ยเดี๋ยว loading zone หมายความว่าอะไรกันน่ะ เดี๋ยวนะนี่มันที่บ้าๆอะไรกันเนี่ย loading zone นะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยที่นี่คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ
Long.
ให้คำตอบฉันไหมอ่ะให้คำตอบฉันได้ฉันได้ไหมอ่ะ ไอ้ด้วย
Freeman.
อ่ะ ฟรีแมนเหรอไม่เอาฉันไม่อยากจะต้องการผู้ชายมาฟรีแมนนะ นั่นนายยืนขวางทำไมล่ะ นายมานี่มานี่โอเค อันนี้ยังไงต่อเหมือนเราต้องโกงแล้วนะ เราหาทางไม่ถูกนะ แล้วมันจบแล้วเหรอ มันง่ายไปนะ แต่ก็พอสมควรนะ ฉันไปถึงร้อนนั่นนะ มันยังไงกันแน่เนี่ยทาง exit มันถูกแล้วก็มีศพคนเนี่ยเลยกูคาดีกว่าโทษ ยังไงกันแน่เนี่ย มันเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย ทุกอย่างหายไปหมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าว ข้างล่างมีทางเด้อ ฉันไม่กล้าเดินคนเดียวเลยนะไม่ใช่เดินไปกับฉันหน่อยได้ป่ะ ดีมากดี คนอย่างงี้อะไรฉันไม่กลัวแต่ก็พอสมควรนะ ก็นี่สองตัวแล้วก็นี่ด็อกเตอร์ เฮ้ยอเล็กเธอแฟนฉันนี่เธอเดินกับฉันได้ไหมอ่ะ ได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ฉันเหมือนทางบนจะไม่ค่อยดีเลยนะ นายว่าของฉันไหม พวกนายตาม
Sorry, Freeman.
ดีมาก นายตามฉันไปได้ไหมนายก็นายมาดูเหมือนมันหลุดบ้างเลยนะ นายนำหน้าฉันนะ
I see you.
ทำไมฉันได้ยินแต่ ICU อย่างเดียวเลยล่ะ ICU เห รอ
Let me get out of your way.
ที่รักษาคนเปล่า ICU อ่ะ
Ah!
หรือจะฉันพูดผิดไปคนละความหมายป่ะขอโทษนะที่ฉันพูดไปนะคนละความหมายจริงๆด้วย
Well, Gordon Freeman, and about time. Uh-oh.
ฉันได้ตกทางข้างหน้าดูนะว่าเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
Sorry.
เผื่อมีทางที่ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ก็รู้สึกมันสูงไปสูงไปเรื่อยๆนะแล้วทำไมคนนี้มันเยอะเหลือเกินนะ เฮ้ยอะไรเธอเยอะเหลือเกินนะ อะ ถ้าได้จอบให้เร็วๆขึ้นนะแต่ฉันทำไม
Sorry, Freeman.
เป็นอย่างนี้เฮ้ย
Look out, Freeman!
โอ้ มันไม่ง่ายเลยนะ ฉันต้องกลัวแล้วสิ นายเอาไหมอ่ะเอาไหม
Take this med kit.
ฉันใจดีที่ให้นายนะอ่ะฉันให้นายละ นี่สำหรับตัวฉันโอเคนะมันยังไงล่ะทุกคนตายหมดเลยทำไม แล้วด็อกด้วย นายคือผู้บรรพบุรุษนะ นายแข็งแรงมาก ฉันว่าอย่างฉันชมนายนะ ฉันไม่ได้ด่านายจริงๆนะ โอ้โอ้ค้างค้าง
Hi.
ให้ฉันชื่อให้ เอ้ย ไม่ใช่
Sorry, Doc.
ฉันชื่อเฮโร่ดีมาก ดีมากเลย ฉันตกใจมากตอนนี้เมื่อกี้ ฉันไม่ใช่หมอนะ นายอย่าไปเรียกฉันด็อกเลย นายขวางทางประตูอยู่ได้ ฉันไม่ชอบแกเท่าไหร่หรอกนะ
Excuse me.
แต่ก็ใช้ได้นะ ตอนก็จะหาทางเดินนะ คือทำให้ดูตัวจริง คือคนนี้
Draw forth a sword and
โอ้ปากไปเลย แล้วบินวิววิว บินเลยพวก ฉันนั้นเดินหมุนหมุนไปมาอย่างเงี้ย ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ แต่ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ใช้ได้นะมันถึงกลัวนะ นี่มันปุ่มอะไรนี่มันปุ่มล็อกฉันสิ เฮ้ย เจ้าด็อก เฮ้ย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 
I see you.
เย้ฉันเห็นเจ้าแล้ว ฉันเห็นตรงก่อนคำว่า CU ด้วยละ ฉันจะไม่เล่นแล้ว ฉันจะไม่เล่นแล้ว จะไม่เล่นแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ย แม่งเอ้ย ดู นายทำให้ฉันกลัวนะ นายว่าฉันไหม นาย เดี๋ยว ฉันทำให้เจ้าบาดเจ็บนะ ฉันขอโทษด้วยนะ ขอให้เจ้าตายอย่างดีๆด้วยกันนะ บ๊ายบายเพื่อน ฉันก็ตายด้วยได้ไหมเนี่ย ตายดีไหมเนี่ย นายตีละตายดีไหม นายไม่ได้อาบ นายไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วใส่ผมใส่ไอ้ที่กันผมเปียกทำไมห้องก็โอ้ย นั่นแหละดีมากเลย นายทำอย่างนี้โอ้โหฉันนายคำตอบฉันได้ไหมอะว่าฉันจะไปต่อดีไหมเราต้องเจอผู้นี้นายให้นายต่อดีไหม
Lee.
อ๋อรีดอทจะโอเคไปตีดอทกันเลย <sighs> นั่นก็สวัสดีท่านด้วยนะคุณผู้ชมนะอยู่ในรายการก็
Sorry.
ที่พูดมานะคือเราเล่น Garry's Mod แบบผี Horror Story แบบคนแบบ Horror Story 2นะแบบเราเล่นคนเดียวนั่นเองนะฮะ คือเราอ่ะจะเป็นคนชื่ออะไรวะช่างแม่งเลย
Certainly.
เซเทเลตโอเคฮะ นายว่าฉันไหมว่าฉันจะไปทางต่อดีไหมนายดีกุ้งไข่กันดิ
For the free man.
โกเลยเหรอ ต้องไปเลยเหรอฉันไม่ใช่ฟรีแมนฉันเป็นแอนิเมชันนะนายมาอย่ามา ให้ตายสิไปแล้ว นั่ง burn ไปแล้วนายเป็นคน burn นายเป็นคนตัวร้อนดิ ฉันรู้ว่านายโลกร้อนขนาดไหนนะแต่ฉันก็รู้ว่านายเกลียดอะไรบ้างอะไรบ้างนะ บนห้องแต่ละห้องจะไม่มีอะไรไร้สาระเลยนะฉันให้นายตรงไปนะเอาไง ฉันได้ตรงไปเลยไกลๆเลยไกลๆเลย รู้สึกทางมันยาวขึ้นยาวขึ้นนะนายว่าฉันมา เราจะเป็นผีไอ้เป็นผีปืน ซึ่ง ยังไงดี คือข้างหน้ามีปืน แล้วดีเลยเหรอ คือข้างหน้าต้องมีอะไรอย่างหนึ่งแน่ฉันว่าได้นะ แต่ฉันไม่กล้าไปเหมือนจะจบแล้วล่ะ ทางนี้ก็ง่ายพอสมควรนะแต่ก็ ฉันไม่อยากไปเท่าไหร่แล้วสิเอาไงต่อดีล่ะ นายว่าเหมือนฉันไหมว่าฉันไม่อยาก
Iniquity's snares are cunning, but by the light of lights mine are greater still.
ใช่แล้วนายพูดถูกฉันไม่ต้องไปหรอกนะแต่ฉันต้องไปขุดแร่นะเหมือนไมครับไงล่ะฉันต้องไปขุดแร่ใช่ไหมเนี่ยขุดแร่ใช่ไหม
Party at the Gold House.